เดี๋ยวไปเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยก็คือกองกำลังบุรพาเนี่ยเขาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจตรงแถบอรัญญประเทศนะคะ
อ่ะได้
ก็มีการติดตั้งรั้วลวดหนาม
อ่าฮะ
แนวยาวเลยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ตรงบริเวณคลองพรมโหดตรงสระแก้ว ซึ่งตรงนั้นน่าจะมีการลักลอบของแรงงานเถื่อนน่ะของชาวกัมพูชาเนี่ยลักลอบเข้ามาแบบเส้นทางธรรมชาติเขาจะลอดใต้สะพานตรงนั้นน่ะบ่อยมาก
อืม ครับ อืม ครับ
ทหารของเราก็เลยเอาไปล้อมรั้ว เพื่อป้องกันหนึ่งพวกอาชญากร
ครับผม
ที่แบบว่าข้ามแดนมา
call center อะไรอย่างเงี้ยนะ
แรงงานต่างๆที่แบบหนีมาเส้นทางธรรมชาติอะไรประมาณนี้
อืม
ล้อมรั้วลวดหนามนะคะ ตั้งแต่แบบเอ่อตรงคลองลึกนะคะ จุดตรวจอรัญเนี่ยเอ่อสามสิบเอ็ดนะคะ รวมระยะทางทั้งหมดเนี่ย เก้าจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจุดล่อแหลมที่คนลักลอบเข้าประเทศในประเทศไทยเนี่ยมาจุดเนี้ยเยอะมาก
ครับ
จะบอกว่าขนาดล้อมลวดหนามเขายังลอดรั้วลวดหนามเข้ามาเลย
อืม อืมอืม
แกแต่รูลวดหนามเยอะมากนะ
ใช่
เธอเธอรู้ป่ะบางคนอ่ะยอมแทรกตัวแบบยอมเป็นแผลอ่ะแล้วก็แบบ
มัน โอ้โหจริงเห
โอ้
เออ
รอ
ย
ใช่
แกแต่มันเป็นวงวงใหญ่มากเลยนะรั้ว
เขายอม แล้วเวลาทหารเขาล้อมอ่ะเขาจะเอาสองสามอันแล้วล้อมแบบ
ใช่ใช่ล้อมซ้อน
เหลื่อมเหลื่อม
เออ
กันใช
กันอ่ะเออมันยากแต่ว่าเขาเอาตัดเอาคีมมาตัดแล้วแหวกแหวกแหวก
เอ่อ เออ อืม แล้วเขาบอกว่าไอเนี้ยคมมากเลยนะ
เขาบอกว่าเธอถ้าโดนบาดนะแผลลึกเลย
มันเหมือนมันเหมือนมีดมีดโกนอะ
ใช่
เป็นแบบซี่ๆไว้อย่างเงี้ย
วิเสียว
โอ้โห
ไม่แกลวดหนามอะมันเป็นลวดใช่ป่ะแล้วมันก็ขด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 เป็นดาวกระจายแบบเนี้ย
เออ
อืม
เออ
มันก็เลยไม่รู้ทิศทางไงว่า
มันจะโดนเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนอื
เข้าแล้วมันจะโดนเหลี่ยมไหนมันโดนทุกเหลี่ยมไงมันเจ็บ
อืม บางคนยอมเป็นแผลเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ที่นู่นก็ไม่มีงานทำก็เลยแบบก็เลยหนีเข้ามาในประเทศไทย
ม อืมอืม ซึ่งเหมือนมันมีข่าวนะพี่ด้าพี่อ๋องฮะเขาบอกว่าเรียกคนกัมพูชากลับไปว่าถ้าใครไม่กลับเนี่ยที่ดินคุณเนี่ยโดนยึดนะสัญชาติก็จะไม่ได้นะอ่ะพอคนกลับไปแล้วเขาเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อกลับไปเนี่ยจะให้กลับไปเป็นทหารบ้างหรือว่าให้กลับไปก็ไม่มีงานทำก็ตกงานก็ไม่มีอะไรกินเพราะฉะนั้นก็อ่ะอพยพกลับมาไทยแต่ว่าตอนออกไปออกไปปกติช่องทางด่านปกติแต่ถ้าจะกลับมามันกลับมาไม่ได้ไงก็เลยเป็น
ใช่ จะโดนยึด อืม ใช่ เออ หนีช่องทางธรรมชาติ
แบบเออ
ก็มีคลิปที่เด็กนักเรียนต้องกลับไปอ่ะ
สงสารเนาะ
อืมอืม
โอ้ยนั่นน่ะ
อันนั้นฉันดูแล้วฉันร้องไห้
อืม
แล้วครูก็คือปลอบใจน่ารักแต่ว่าเด็กก็ต้องกลับไปไง
สงสาร เออ แล้วก็ครูก็จากจิตวิทยาบอกว่าการบ้านเนี่ยเอาไปทำที่นู่น
เออกลับไปก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ล
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากลับมาส่งครูทีหลังอะไรอย่างนี้
ูก อืม
ตอนนี้สถานการณ์ของแรงงานกัมพูชาทะลักเข้าไทยนะคะก็ต้นตอเนี่ยก็มาจากการที่กัมพูชาอย่างที่ที่เคเบิลบอกแหละว่า
ครับผม
เรียกกลับเข้าไปเพราะว่าเขาอยากได้กำลังเสริมในการไปเป็นทหารเขาก็เลยบอกว่าถ้าแรงงานที่อยู่ในไทยแล้วไม่กลับเนี่ยหนึ่งจะโดนยึดบ้านยึดที่ดิน
อืม อืม
แล้วก็ยึดสมบัติที่นู่นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่คนแก่ที่อยู่ที่นั่นเขาก็กลัว
ครับ อืมอืม
บางคนน่ะทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อที่ดินที่นั่นเอาไว้ทำแบบทำไร่ทำนาทำสวนจะยึดทั้งหมดเขาก็กลัวก็บังคับให้ลูกเขากลับ
ครับ <coughs> อืม อืม
แต่บางคนก็ยังแข็งใจนะไม่กลับเพราะรู้ว่านั่นเป็นคำเอ่อไม่อยากไปเป็นทหารเอาง่ายๆนะคะทีนี้พอขึงรั้วลวดหนามแล้วเนี่ยเอ่อบางส่วนเนี่ย
ครับ ลวงอืมอืม นะ
เขาก็จะมีทหารของทางกัมพูชาเองมาคุยบอกว่าอย่าล้อมรั้วได้ไหม
อ้าว
เขาว่าไม่ได้อยากไปบุกแม้แต่มิลเดียวก็ไม่อยากบุก
อ่า
เออแต่ไม่ให้เราล้อมรั้ว
อ้าว
แล้ว
งงไหม
แป๊บนึงนะ
ก็ถ้าไม่อยากบุกแล้วเราจะล้อมแล้วมันจะเป็นอะไร
เออ เออก็ไม่คือล้อม
งงตะกะอ่ะ
กูก็ล้อมของที่ของกูเนี่ยจะมันยุ่งอะไรล่ะถูกไหม
ในขณะที่เราล้อมก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะไม่ได้ไปล้อมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอย่าล้อมได้ไหม
เออ
ไม่อยากจะมาบุกแต่ว่าแม้แต่มิลเดียวก็ไม่อยากบุกแต่ไม่ให้ล้อม
ทำไมอ่ะ
แปลกป่ะ
เห็นแล้วมันรู้สึกไม่ดีอะ
โอ้มันบาดตาบาดใจเหรอมัน
มันบาดตาบาดใจไว้อยู่อ่ะต่อต้านไอ
อืมไข่เจียวก็ไม่ให้งอนโลกอย่างเงี้ยเหรอโอ้ตาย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 เนี่ยซึ่งผมมาเห็นเห็นคลองที่เขาที่เขาเอาไปรั้วไปล้อมอะมันเล็กมากเลยนะมันแบบอารมณ์ประมาณแบบ สี่ห้าเมตรเองอะตัวคลองอะแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ลึกอะมันก็ตื้น
อืม
ก็ข้ามกันมา
ตื้นมันมันเดินข้ามไปได้อะ
อืม
เออแต่ก็ดีละ
แล้วมันมันมันใต้สะพานไอ้จุดนั้นน่ะนักข่าวเคยไปทำเหมือนรู้สึกจะเป็นซีทรูของไทยรัฐอ่ะ
ครับ
เหมือนเคยไปถ่ายแล้วก็แบบเห็นคนมาข้ามกันปกติเลยปีนปีนสะพานมันเป็นเหมือนสะพานข้ามอ่ะแล้วใต้สะพานอ่ะเหมือนสะพานรถข้ามอะไรอย่างเงี้ยตรงจุดผ่านแดนอ่ะแต่ใต้สะพานอ่ะก็จะเป็นแบบเส้นทางธรรมชาติก็เดินลอดคลองมาแล้วก็ปีนขึ้นมาก็เป็นชายแดนไทยแล้ว
อืม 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 อ่า อืม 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 ก็
อย่างนั้นน่ะ
แล้วมันระยะมันใกล้มากเลยนะเหมือนเราเดินจากแกรมมี่ไปมสว
เออเหมือนข้ามถนนน่ะ
เหมือนเออเหมือนเดินข้างหลังไปมสวตรงเนี้ยนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่แค่นั้นน่ะ
เป็นพื้นที่ที่แคบ
แคบ
เออ
ที่สุดตรงนั้น
มากเออ
อืม